เอาบ้านไปจำนองข้าพเจ้าเป็นหนี้16 ปี บ้านของข้าพเจ้าเนี่ยถูกล้อมด้วยสุสาน ราคาประเมินก็จะต่ำมาก แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็สามารถขายได้สูงกว่าราคาประเมินถึง4 เท่า สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะมาจากชลบุรีค่ะข้าพเจ้ามาเข้าร่วมนมัสการครั้งแรกที่คริสตจักรนิวไวน์เมื่อเดือนเมษา หลังจากนั้นก็เป็นการนมัสการออนไลน์ในครั้งนั้นที่ข้าพเจ้ามาร่วมรับไฟพระวิญญาณได้รับการวางมือจากดร.คมเอกนะคะตอนที่ได้รับการวางมือ ความรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟ เหมือนไฟช็อตที่หน้าผากเนี้ยค่ะแล้วมีกระแสไฟเข้าไปในร่างกายเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สั่นแล้วก็เป็นชาๆหลังจากนั้นชีวิตข้าพเจ้าเปลี่ยน สัมผัสเดียวในวันนั้นข้าพเจ้าเปลี่ยนข้าพเจ้าเริ่มลุกขึ้นมาอธิษฐานขอกับพระเจ้าข้าพเจ้าขอชีวิตใหม่ขอการปลดปล่อยพันธนาการหนี้สิน ขอบ้านหลังใหม่ขอพระเจ้าเทความโปรดปรานมาที่บ้านของข้าพเจ้า ให้มีคนมาสนใจบ้านหลังนี้ชอบบ้านหลังนี้ และขอพระเจ้าปลดปล่อยพันธนาการหนี้สินให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเริ่มเข้าร่วมอธิษฐานภาษาแปลกๆในกลุ่มของคริสตจักรแล้วก็ได้เข้ามาเรียนในชั้นเรียนวิธีการอดอาหารอธิษฐานเข้าในชั้นเรียนของการครอบครองแล้วก็ชั้นเรียนครอบครัวที่คริสตจักรมีให้ทั้ง6 วันเลยค่ะ ข้าพเจ้าเข้าร่วมชั้นเรียนตลอด หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้เข้าไปรู้ว่าวิธีการอดอาหารอธิษฐานคืออะไร ข้าพเจ้าเริ่มอธิษฐานขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วข้าพเจ้าก็เริ่มต้นอดอาหารอธิษฐานร่วมกับพูดภาษาแปลกๆด้วย หลังจากนั้นไม่นานค่ะเมื่อครบกำหนดที่อธิษฐานภาษาแปลกๆข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมาค่ะว่าคุณแพทคะ มีคนสนใจบ้านของคุณแพทแล้วค่ะแค่3 วันค่ะในการอดอาหารอธิษฐานในครั้งนั้นข้าพเจ้าวันนี้มาเป็น พยานให้กับพระเยซูค่ะ จริงๆสืบเนื่องมาจากข้าพเจ้าเอาบ้านไปจำนอง โดยสัญญาของความเป็นหนี้เนี่ยข้าพเจ้าเป็นหนี้16 ปีแต่พระเจ้าพระเยซู ย่อ หนี้สินลงมาให้เหลือแค่1 ปีข้าพเจ้าสามารถปิดหนี้สิน16 ปีนั้นภายใน1 ปี บ้านของข้าพเจ้าเนี่ยถูกล้อมด้วยสุสาน ราคาประเมินก็จะต่ำมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนสนใจแต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าแหวกให้มีคนมาสนใจมีลูกค้าเข้ามาแย่งชิงกันที่จะซื้อบ้านหลังนี้แล้วข้าพเจ้าก็สามารถขายได้สูงกว่าราคาประเมินถึง4 เท่าทำให้ข้าพเจ้าสามารถปิดหนี้สินด้วยเงินสดแล้วข้าพเจ้าก็มีเงินเหลือ มากพอที่จะเข้าครอบครองบ้านหลังใหม่พระเจ้าอวยพรพวกเราปิดหนี้ให้พวกเราแล้วยังอวยพรให้เรามีบ้านหลังใหม่อยู่ด้วยข้าพเจ้าเข้าครอบครองโฉนดแปลงนี้ด้วยเงินสด บ้านหลังนี้เป็นบ้านพระพรบ้านที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเราเป็นบ้านที่ซื้อด้วยเงินสดเป็นบ้านที่ไม่มีหนี้ไม่มีใครทำได้ค่ะนอกจากพระเยซูพระเยซูคือพระผู้ไถ่พระเยซูเป็นพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้ามาเป็นพยานให้พระเยซูพระเยซูเป็นคนทำไม่มีใครทำได้เรื่องแบบนี้ หนี้16 ปีเหลือ1 ปีข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้ามากๆขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณคริสตจักรนิววายขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณดร.คมเอกขอบคุณอาจารย์หน่อยขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่สอนในชั้นเรียนทุกวันและขอบคุณคุณติ๊กขอบคุณพี่น้องในคริสตจักรทุกคนที่คอยหนุนใจที่คอยอธิษฐานเผื่อขอบคุณค่ะ